จังหวัดลพบุรีเตรียมจัดการแข่งขันชกมวย THAI FIGHT เศรษฐีเรือทองวัดพุน้อย เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้มวยไทย และร่วมศรัทธาบูรพาจารย์ สร้างรูปหล่อหลวงปู่แบน ความสูง ยี่สิบสี่ เมตร อดีตเจ้าอาวาสวัดพุน้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดพุน้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี พระโสพลพัฒนคุณ เจ้าคุณทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดภูน้อย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายณภัทรเอมอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ประชุมเตรียมการจัดการแข่งขันชกมวย THAI FIGHT เศรษฐีเรือทอง วัดภูน้อย ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระครูโสพลปัญญาวุฒิเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ เจ้าอาวาสวัดกันพรีพนาราม วัดบ้านกล้วย พระครูภาวนาวราภรณ์ รองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ เจ้าอาวาสวัดเกริ่นกฐิน นายนพรัตน์พุทธรัตนมณี รองประธานอำนวยการจัดการแข่งขันชกมวยไทยโลก THAI FIGHT หัวหน้าส่วนราชการ ส่วนราชการ ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม การจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่จะร่วมกันอนุรักษ์มวยไทย และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดลพบุรี รวมทั้งเป็นการเพิ่มพูนความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้น ทั้งนี้อำเภอบ้านหมี่ได้รับการประสานจากฝ่ายจัดงาน THAI FIGHT ซึ่งเป็นการแข่งขันมวยไทยระดับโลก โดยมีกำหนดจัดงาน THAI FIGHT เศรษฐีเรือทองวัดพุน้อย ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณวัดพุน้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน และพิธีเททองหล่อหลวงปู่แบนจันทสาโร ความสูง ยี่สิบสี่ เมตร รวมฐาน ส่วนภาคกลางคืน ชมแสงสีและคอนเสิร์ต วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคกลางวัน พิธีเททองหล่อหลวงปู่แบน ต่อเนื่องตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา และกิจกรรมไฮไลท์ ร่วมรับชมการแข่งขันชกมวย THAI FIGHT เศรษฐีเรือทองวัดพุน้อย ส่วนในวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคกลางวัน พิธีเททองหล่อองค์หลวงปู่แบนต่อเนื่อง และทำบุญทอดทุนกระกฐินปีที่ สิบแปด จากนั้นในภาคกลางคืน ชมหมอลำคณะประถมบันเทิง นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีของเด่นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดลพบุรี โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มาตั้งร้านขายของสร้างรายได้และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย สำหรับไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองในครั้งนี้ จะมีนักมวยชั้นแนวหน้าระดับโลกขึ้นสังเวียนประกอบไปด้วยแสนชัยไซโยก เต็งหนึ่งปตทน้องโอเวโร สายเลือดใหม่ ไทยไฟท์ชาวอิตาเลียน อาเรซิโอ มาราเตสตา และแชมป์มวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่ ยี่สิบสาม ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานกิจกรรมวัดพุน้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ชมฟรี ที่นั่งมีจำนวนจำกัด โดยจะมีการถ่ายทอดสดสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด เฟซบุ๊กไลฟ์ ไทยไฟท์ เฟซบุ๊กไลฟ์ เศรษฐีเรือทอง วัดภูน้อย และช่องทาง YouTube ไทยไฟท์ Official อีกด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากน้องไป สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อ ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน